สวัสดีครับพี่หลอยวันนี้อะไรมาเติมอีกแล้ววะ
ไฮคาปาครับ
ฮะ
ของ WE
มาอีกแล้วเหรอ
ครับผม
อะไรวะไหนขอดูดิ
เพิ่งมามันหมดไปนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยโหตัวนี้ Infinity ไหนแกะมาดูดิ
ครับ
ตัวนี้ Infinity Hi-Capa 5.1K
เคตัวนี้ไง
เฮ้ยตัวนี้มาแล้วเหรอโหตัวนี้เขาหากัน
นี่มาแล้ว
ทั้งประเทศ โอเคอีกด้านนึงโอเค
นี่
Infinity อันนี้ 5.1K นะครับ มาแล้วแล้วที่พี่เกมล่ะ
5.1R ครับ
5.1R ก็มาแล้ว
มาน้อยมาน้อย
โอเคของมาเติมก็เท่านี้เลยใช่ไหมมีแค่นี้
ใช่ครับ นี่แหละ
โอเค
ไม่รู้มีกี่ตัว
รุ่นละประมาณ12ตัว นะครับราคาโปรโมชั่นจัดไปเท่าไหร่ดี 3,900 บาทครับผม
เท่ากันหมดเลยเนาะ
มีแค่รุ่นละ12ตัวนะครับใครสนใจรีบมาเอาเลยที่ร้านฟ้าบีบีกันนะ
ครับผม
มาได้เลยครับผม จัดไป 5.1 ไงคนหากัน IPSC ไง โอเคสนใจมาที่ร้านฟ้าบีบีกันนะครับผม ครับไปแล้ววันนี้ ของเข้ามาแค่นี้ครับผม เดี๋ยวปิดคลิปมาหน่อย
เอาปิดแล้วนี่ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับอันนี้บรรยากาศที่ร้านฟ้าบีบีกันนะครับในวันเสาร์นะก็เปิดปกตินะครับต้องบอกลูกค้าก่อนลูกค้าถามมาเยอะว่าร้านเปิดไหมร้านเปิดปกตินะครับแล้วก็ บรรยากาศของห้างเมกาสะพานเหล็กก็ยังมีคนเดินเยอะมากๆครับโอเค เข้ามาจัดปืนที่ร้านได้เลยนะครับ